สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง FONG FILM นะคะ วันนี้ฟิล์มก็จะมาทำ everyday look อี พี ที่ สอง กัน ซึ่ง อี พี แรกก็จะเป็นวิดีโอแนวตรง แต่งหน้าแนวละมุนละมุนเหมาะสำหรับไปคาเฟ่แต่ว่าวันนี้เราจะมาแต่ง everyday look คือลุคที่อ่อนกว่าลุคแรกนิดนึง ลุคอ่อนเหรอกูปากแดงอยู่เนาะ อ่อนค่ะ แต่เราจะแต่งแนวอ่อนที่ดูไม่เหมือนป่วย แต่งลุคนี้เลย มาเริ่มจากการลงสกินแคร์เลยนะคะ สกินแคร์ฟิล์มจะใช้เป็นของ Q Press สีเหลืองอะ Q Press สีเหลืองแล้วฟิล์มจะขึ้นรูปให้ดูเนาะ ถ่ายไปเกิดเลย ต้องลงสกินแคร์ปกติฟิล์มไม่ค่อยลงสกินแคร์ไงแต่เรา ดู beauty blogger ท่านอื่นใช่ไหม เขาก็จะลงสกินแคร์ เราเป็นคนไม่ค่อยลงสกินแคร์เลย เนื่องจากเป็นคนหน้ามันไง พอลงสกินแคร์แล้วมันก็ฉ่ำฉ่ำ อันนี้ฟิล์มก็จะลงสกินแคร์ก่อน อันนี้ที่เห็นแสงสีส้มๆนี่ก็คือเราถ่ายกันตอนเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าใช้แสงไฟช่วย ต่อไปก็จะมาลงเป็นครีมกันแดดนะคะ ครีมกันแดดฟิล์มใช้ของ ของอะไร ครีมกันแดดฟิล์มใช้ของ Nivea Sun สีชมพูนะคะเดี๋ยวฟิล์มจะขึ้นรูปให้ปะ
ดูไป นิเวียซันสีชมพู เพราะว่ามันมี primer ด้วยแล้วมันก็กันแดดได้ พี เอส ห้าสิบบวกบวกบวกเป็นบวกสามบวกเลย แล้วก็มี primer อยู่ในตัวทำให้หน้าสว่างเพราะฟิล์มเป็นคนที่ไม่ชอบทาบำรุงหน้าเยอะเลย ทากันแดดแล้วเห็นไหมเนี่ยแค่เราทากันแดดอะหน้าเราก็
ฉ่ำ จะเรียกว่าฉ่ำหรือเรียกว่ามันดี ฉ่ำแหละ ปิดหน้าต่างดีกว่าต่อไปมาลงรองพื้นนะคะ รองพื้นวันนี้ฟิล์มจะขอใช้ของรองพื้นเจ้าหญิงเบอร์หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งสองศูนย์อ่า เปลี่ยนมาลองใช้ เพราะว่าปกติฟิล์มจะใช้เป็นของฟิสนีแต่ด้วยความเราอยากจะเปลี่ยน เปลี่ยนบ้าง แต่ฟิตมีมันดีนะ มันธรรมชาติมากเลย มันเหมาะกับผิวหน้าคนไทยที่เขาใช้กันดูไม่เป็นโฆษณา อืม ดังดีมาก ปกปิดเนียน เอ้ย ปกปิดเขาดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอทำมันจะก่อน อันนี้ในกล้องอะแค่ในกล้องก็ดูปกปิดดีอะ เนี่ย เห็นไหม เราเป็นคนผิวมันอะ เราก็เลยไม่ชอบลงสกินแคร์เยอะแต่เรามีเคล็ดลับนะ เวลาเราผิวมันพอลงสกินแคร์พอกินกันแดดจะใช้กระดาษทิชชู่ซับมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ นี่ฟิล์มก็ได้ทิชชู่แล้วเราก็ซับ
เนี่ยค่ะแล้วก็ซับซับซับมันมันไป เห็นไหมมันก็จะดีขึ้นในระดับหนึ่ง ถ้าเรามันเราก็ซับไปเลย
เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้หน้าที่ลงรองพื้นแบบนี้แต่ดูฉ่ำนิดนึง แต่ว่าถึงแม้จะเป็น everyday look เราก็ต้องมีการไฮไลท์ดั้งเกิดขึ้นค่ะ เบอร์ที่เป็นไฮไลท์ดั้งนะคะ นี่ สีโทนประมาณนี้ไม่รู้เรียกว่าสีอะไร แล้วก็เคาะแป้งก่อนนะคะ น้องได้ทำการปลิวออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เริ่มไฮไลท์ล่าง ไฮไลท์ล่างถึงจะไฮไลท์จมูก
ตึ๊บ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 เติมลงไป แล้วก็ เขียนตรงนี้ค่ะ เป็นรูปตัววีแล้วก็เติมบริเวณโคนคิ้วนิดหน่อย หัวคิ้วไม่ใช่โคนคิ้ว อ่ะ เติมนิดหน่อย เคาะก่อนทุกครั้งเวลาเอามาลงนะคะ เพราะมันจะได้ไม่ดูจับตัวเป็นก้อนแล้วก็หนาเกินไป เราจะได้คิ้วแบบนี้
เราก็จะได้การไฮไลท์จมูกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปัดไปเลย จะได้เราก็จะได้จมูกแขกแบบนี้มาเพราะไอ้ความที่เราไฮไลท์จมูกเนี่ยแหละ คนถึงจะบอกว่าไม่น่าเป็นแขกเลย ไม่ใช่คนแขกนะคะ คนใต้ แต่พูดใต้ไม่ได้ แต่ว่า <laughs> แต่ว่า เออเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นคนใต้ แล้วเราก็ไฮไลท์กรอบหน้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ใช้โทนสีเข้มกว่านิดนึงขึ้นมาหน่อย เคาะด้วยนะคะ อย่าลืมเคาะ เสร็จแล้วเราก็ทาบริเวณกรอบหน้าแบบนี้ เพื่อให้เห็นกรอบหน้าชัดค่ะ ตามด้วยเราก็จะเติมแป้งพับนะคะ แต่ว่าเราจะใช้แปรง ก็คือเราจะใช้แปรงแตะไปที่แป้งพับเรา แป้งพับเป็นใช้ของ Q Press สีชมพูแบบนี้ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ค่ะ ก่อนลงน้องใช้แปรงแล้วก็เคาะแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้ แป้งไม่เกาะตัวเป็นก้อน แล้วก็เนียนธรรมชาติ อ่ะ ปัดไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลงสีตากันนะคะ ด้วยความที่วันนี้เราบอกว่าวันนี้เราจะแต่งหน้าโทน everyday look ใช่ไหม เราก็ต้องใช้สีตาโทนธรรมชาติหน่อย ลืมแปรงปัดตา Hello มาเริ่มการทาสีตาเลยนะคะ นี่เราจะใช้สีตานี้ ใช้สีอ่อนก่อนนะคะ แล้วก็เคาะ แล้วเราก็จะทาน้องไปบริเวณเปลือกตาทาให้ทั่วเลยนะคะ ขยับไปหน่อย ให้ทุกคนได้เห็นเปลือกตาของเขา ใช้สีเดิมทาตาอีกข้าง ใช้สีนี้สีเดิมแหละ เห็นไหม อันนี้รอยเล็บ ด้วยความที่เราทำอะไรไม่รู้ มันก็เลยทำให้เล็บของเราเนี่ยไปเกี่ยวกึ๊บน้องก็เลยเป็นรอย
ทาบริเวณขอบตาล่างนะคะนิดหน่อยทานิดเดียวพอ everyday ของเรา everyday look ที่เราจะไม่เป็น everyday look
จากนั้นเราใช้สีที่เข้มกว่านิดนึง คือสีนี้ ทาบริเวณหางตาค่ะ แค่นี้พอ ด้วยความเป็น everyday look เราก็ไม่อยากให้จัดจ้านมากเกินไปนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มทาแก้มกันนะคะ ทาแก้มฟิล์มใช้ของ โฟร์ ยู ทู ตัวสีฟ้าตัวนี้ สีน้องจะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม สวยอะ สีน้องออกเชอรี่ วนๆปุ๊บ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 
แล้วก็ใช้ฟองน้ำของเราอันเดิมที่เราไว้ลงรองพื้นแต่ว่าใช้ด้านนี้นะคะจิ้มน้องไป แตะที่แก้มค่ะแก้มจะได้ดูแบบละเลื่อละเลื่อเราจะได้ดูไม่เหมือนคนไม่สบาย เฮ้ยไม่สบายหรือเปล่าไปหาหมอไหม ทาไปบริเวณแก้มเลยนะคะเราจะไม่ปัดตรงนี้แต่เราจะปัดตรงนี้ บริเวณหน้าแก้มให้เพิ่มความตะมุตะมิตะลุตะลีตะลุตะมุ สวัสดีค่ะแล้วก็เติมบริเวณจมูกนิดนึงให้มันดูละเลียเห็นไหมโอ้โหน้องดูไปด้วยกัน
ได้สีแก้มสีนี้
มีแต่เรื่องให้ตกใจ มีแต่เรื่องให้ตกใจ
ไม่เป็นไร เรายังเริ่มมันต่อได้ สีแก้มเรา อันนี้จริงสีแก้มเรามันพอดีแล้วแหละ แต่ว่าในกล้องอ่ะ มันจางจาง เราก็เลยอยากปัดให้ทุกคนดูว่าสีแก้มมันควรได้ปริมาณเท่านี้นะคะ คือด้วยความที่เราใช้ไฟที่แรงด้วย เราก็เลยต้องแต่งหน้าเข้มๆเพื่อให้ทุกคนได้เห็นแก้มของเรา ว่าเออฉันแก้มแดงนะ อ่ะเราก็จะได้การแต่งหน้าลุคนี้แล้ว ต่อไปเราก็มาเริ่มเขียนคิ้วกันนะคะ ฟิล์มจะใช้ที่เขียนคิ้วของมิลินดาในการเขียนคิ้วในวันนี้
คิ้วของฟิล์มมันเป็นคิ้วที่หนาอยู่แล้วอะฟิล์มก็เลยเขียนแค่หางพอเขียนบริเวณปลายหาง จากนั้นก็ใช้น้องแปรง คือเวลาเราเขียนคิ้วอะมันจะมีดินสอติดอยู่บริเวณตรงนี้ใช่ไหมเราก็เลยเคลือบน้องมาเลยจ้าลากน้องมาเห็นไหมเราก็ได้คิ้วแล้ว ไม่เปลี่ยนเลยน้องไม่มีอาการเปลี่ยนไปจากเดิมเราแค่อยากได้หางคิ้วเฉยเราเป็นคนคิ้วกุดมีคิ้วแต่คิ้วกุด เฮ้ย เขียนได้ข้างเดียวนะเดี๋ยวรอยข้างก่อน
จากนั้นเราก็ปัดขนคิ้วกันนะคะ ที่ปัดขนคิ้วนี่ฟิล์มซื้อมานานแล้วของอะไรไม่รู้เหมือนกัน ปัดขนคิ้วไปเลย ปัดเบาๆนะคะ นิยม เอ้ย นี่นำ <laughs> แนะนำให้ปัดเบาๆ จะได้ไม่จับเป็นก้อน นี่แต่งในโทรศัพท์มันก็เลยมองไม่ชัด ขอดูกระจก โอ้ก็ได้อยู่ ต่อไปเราก็จะมาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ อายไลเนอร์วันนี้เราใช้ของ Mistine Super Black ว้าว Fixed Liner จะขึ้นรูปให้ เราจะพยายามหารูปมาให้ได้
เธอน้องยังอยู่เปล่า ไม่ใช่หมดแล้วนะเมื่อเช้าแม่ยังเขียนหนูอยู่เลยลูก เอาน้องยังอยู่
เราจะเขียนน้องไปบริเวณหางตานะคะ เนื่องจากเป็น everyday look เราจะไม่เขียนน้องจัดจ้านเกินไป ต่อไปด้านนี้นะคะ ลองแค่หางกัน เลย So good. ยังไม่เสร็จ ต่อไปเรามาทาลิปนะคะ ด้วยความที่เป็น everyday look เออเฮ้อน้องน้องกระตก ต่อไปเรามาทาลิปกันนะคะ ลิปที่ฟิล์มใช้ก็คือ ลิปของ
นามิ เมคอัพ โปรโซแกรม กลอสซี่ เบอร์สาม
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดีกว่า เราไม่มั่นใจอ่ะ คือฟิล์มอะ ไปข้างนอกใช่ไหม แล้วฟิล์มอะก็ลืมซื้อ เอ้ย ฟิล์มไปข้างนอก แล้วฟิล์มก็ลืมเอาลิปไป ด้วยความที่เราลืมเอาลิปไปใช่ไหม เราก็ต้องซื้อลิปฉุกเฉิน เราก็เลยไปซื้อลิปซองในเซเว่น แล้วเราก็ไปเจอนามิตัวนี้ เบอร์สามดีมาก คือน้องดีมาก แล้วเราก็ติดใจน้องมาตลอดเลย น้องทาน้องธรรมชาติน่ะ ต่อไปเราก็จะเติมลิปของ c r e w p e s เบอร์ O ไปนะคะ นี่ทาเลนตรงกลาง เสร็จแล้วค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง FONG FILM ด้วยนะคะ เป็นช่องที่เพิ่งเปิดใหม่ช่องแรก อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูช่วยกดติดตามด้วย แล้วเราจะพยายามอัพคลิปดีๆ แล้วก็เทคนิคเคล็ดลับความสวยความงาม หรือว่าการทดลองอะไรที่ทำให้ตัวเองดีขึ้น มานำเสนอทุกคนนะคะ บ๊ายบาย